จากตัวเลขสถิติอุบัติเหตุบนทางหลวงของกรมทางหลวงพบว่า อุบัติเหตุและการเสียชีวิตกว่าร้อยละ 70 ถึง 80 มีมูลเหตุสันนิษฐานว่าเกิดจากการใช้ความเร็ว โดยยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุจากการใช้ความเร็วส่วนใหญ่กว่าร้อยละ 30 เป็นรถเก๋งและอีกร้อยละ 30 เป็นรถกระบะ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่พบได้ทั่วไป ปัจจุบันในประเทศไทยได้เริ่มมีการนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้ในการควบคุมและจำกัดความเร็วของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบติดตั้งถาวร Fixed Speed Camera และกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบเคลื่อนที่ได้ Mobile Speed Camera โดยเป็นการบังคับใช้กฎหมายด้วยกล้องตรวจจับความเร็วเพื่อลดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตทางถนน อย่างไรก็ตาม พบว่าการตรวจจับความเร็วด้วยเทคโนโลยีทั้งสองรูปแบบนั้น ยังคงมีข้อจำกัด ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมาย อาทิเช่น ผู้ขับขี่มักได้รับข้อมูลเตือนจากแหล่งเครือข่ายสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้ทราบถึงตำแหน่งที่จะมีการตรวจจับความเร็ว หรือผู้ขับขี่ที่คุ้นชินเส้นทางก็จะทราบถึงตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าว จึงทำให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับความเร็วได้ จะเห็นได้ว่าการตรวจจับความเร็วโดยใช้เทคโนโลยีทั้งสองรูปแบบในปัจจุบัน ไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ความเร็วของผู้ขับขี่ได้ตลอดทั้งช่วงถนน แต่จะสามารถควบคุมพฤติกรรมการใช้ความเร็วได้เป็นบางจุดเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ ทางศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และศูนย์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย จึงได้ร่วมมือกันดำเนินการศึกษาโครงการศึกษาเพื่อพัฒนาการติดตั้งเครื่องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง Point-to-Point Speed Camera เพื่อควบคุมพฤติกรรมการใช้ความเร็วขณะขับขี่อย่างปลอดภัย โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ประกอบไปด้วย 1. เพื่อศึกษาและพัฒนาการติดตั้งเครื่องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง 2. เพื่อประเมินประสิทธิภาพการใช้งานและเปรียบเทียบกับกล้องตรวจจับความเร็วเฉพาะจุด และศึกษาประสิทธิผลและความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ 3. เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตอันเนื่องมาจากพฤติกรรมการใช้ความเร็ว 4. เพื่อให้เกิดข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถนำผลการดำเนินโครงการไปต่อยอดในระดับนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินการศึกษาโครงการดังนี้ 1. ศึกษา ทบทวนมาตรการและอุปกรณ์เทคโนโลยีระบบตรวจจับความเร็วในปัจจุบัน พบว่ากล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง หรือการควบคุมความเร็วแบบเฉลี่ยนั้น เป็นการวัดความเร็วของยานพาหนะตลอดทั้งช่วงถนน ซึ่งยังไม่มีการดำเนินการในประเทศไทย โดยกล้องชนิดนี้จะสามารถช่วยให้การควบคุมความเร็วนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดจำนวนผู้ที่ตั้งใจหลบหลีกการตรวจจับความเร็วเฉพาะจุด การช่วยลดภาระของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งยังสามารถทำการตรวจจับหาผู้กระทำผิดได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย 2. คัดเลือกตำแหน่งสถานที่ดำเนินงานวิจัย ช่วงถนนที่ดำเนินการศึกษานั้น อยู่บนทางยกระดับดอนเมืองโทเว ในทิศทางฝั่งขาออก โดยเริ่มตั้งแต่หลังด่านเก็บค่าผ่านทางอนุสรณ์สถาน จนถึงทางออกหน้าห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มีระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณ 5.5 กิโลเมตร โดยช่วงถนนนี้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมทางหลวง อีกทั้งยังมีข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุเนื่องมาจากการใช้ความเร็วอยู่บ่อยครั้ง 3. ดำเนินการติดตั้งกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง โดยจะทำการติดตั้งบนโครงเหล็กที่มีอยู่เดิมบนสายทางจำนวนทั้งสิ้น 2 จุด โดยมีหลักการทำงานดังนี้ การวัดความเร็วเฉลี่ย จะเป็นการกำหนดระยะเวลาที่ใช้ในการขับขี่ตลอดทั้งช่วงที่ทำการตรวจจับ ให้ได้ค่าความเร็วเฉลี่ยไม่เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด โดยระบบจะทำการอ่านป้ายทะเบียนยานพาหนะที่เคลื่อนผ่านจุดตรวจจับจุดที่ 1 เมื่อเริ่มเข้าสู่เขตตรวจจับความเร็ว และทำการอ่านป้ายทะเบียนอีกครั้ง เมื่อผ่านจุดตรวจจับจุดที่ 2 หรือเมื่อสิ้นสุดเขตตรวจจับความเร็ว โดยระบบจะทำการประมวลผลข้อมูล หากพบว่าระยะเวลาที่ใช้ในการขับผ่านจุดตรวจจับที่ 1 และจุดตรวจจับที่ 2 นั้นสั้นกว่าที่ควรจะเป็น นั่นหมายถึง ผู้ขับขี่ได้ใช้ความเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด จากนั้นระบบจะทำการถ่ายภาพทะเบียนโดยอัตโนมัติ พร้อมกับระบุค่าความเร็วเฉลี่ย เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการออกใบสั่งต่อไป 4. ทำการประเมินผลและการวิเคราะห์ประสิทธิผลและความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ โดยจะทำการประเมินผลการใช้งานกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง เปรียบเทียบกับกล้องตรวจจับความเร็วเฉพาะจุด ดังนี้ เปรียบเทียบพฤติกรรมการใช้ความเร็วก่อนและหลังผ่านด่านตรวจจับความเร็ว เปรียบเทียบอัตราการตรวจจับความเร็วต่อสัปดาห์ เปรียบเทียบความแตกต่างของความเร็วในตำแหน่งที่มีการตั้งสถานีตรวจจับความเร็ว โครงการได้มีการประชาสัมพันธ์รายละเอียดของโครงการผ่านช่องทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ และแจกใบปลิวที่ด่านเก็บค่าผ่านทางอนุสรณ์สถานฝั่งขาออก เพื่อแจ้งให้ผู้ขับขี่ที่ใช้เส้นทางนี้ทราบถึงเขตพื้นที่ดำเนินการศึกษา อีกทั้งยังมีการดำเนินการออกใบเตือนแก่ผู้ขับขี่ที่ใช้ความเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้ตระหนักถึงอันตรายในการใช้ความเร็วขณะขับขี่อีกด้วย ผลการศึกษาพฤติกรรมการใช้ความเร็วตลอดทั้งช่วงที่มีการตรวจจับความเร็วด้วยกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง พบว่า หลังจากเริ่มมีการออกใบเตือนอย่างเป็นทางการนั้น ค่าความเร็วเฉลี่ยที่ 85% ไทล์ในช่วงตำแหน่งที่มีการตรวจจับความเร็วเฉลี่ย ลดลงเฉลี่ย 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งข้อมูลสัดส่วนผู้ที่ใช้ความเร็วเกินกว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พบว่าลดลงอย่างมากเช่นกัน โดยลดลงเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 15-20 เมื่อทำการเปรียบเทียบอัตราการตรวจจับความเร็ว พบว่ากล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง สามารถตรวจจับความเร็วได้สูงถึงเกือบร้อยละ 95 เนื่องจากกล้องชนิดนี้สามารถทำการตรวจจับได้ตลอดเวลา และในจำนวนรถที่ถูกตรวจจับทั้งหมด มีสัดส่วนที่ใช้ความเร็วเกินกว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สูงถึงร้อยละ 45 แต่เมื่อเทียบกับกล้องตรวจจับความเร็วเฉพาะจุด ซึ่งสามารถตรวจจับได้เฉพาะช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตั้งด่านตรวจจับความเร็วเท่านั้น พบว่ามีอัตราการตรวจจับความเร็วอยู่ที่ประมาณร้อยละ 17 ถึง 25 และสามารถตรวจจับรถที่ขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดได้เพียงประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 เท่านั้น ผลการเปรียบเทียบความแตกต่างของความเร็วในตำแหน่งที่มีการตั้งสถานีตรวจจับความเร็ว พบว่า ผู้ขับขี่จะมีการลดความเร็วลงอย่างกระทันหัน เมื่อสังเกตเห็นตำแหน่งที่มีการตรวจจับความเร็วด้วยกล้องจับความเร็วเฉพาะจุด และเร่งความเร็วขึ้นอีกครั้ง เมื่อผ่านจุดตรวจจับความเร็วไปแล้ว แต่สำหรับช่วงถนนที่มีการตรวจจับความเร็วเฉลี่ยด้วยกล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วงนั้น พบว่าผู้ขับขี่มีการใช้ความเร็วคงที่ตลอดทั้งช่วงถนน เพราะทราบว่ามีการตรวจจับความเร็วแบบเฉลี่ย จากการพิจารณาต้นทุนการติดตั้งกล้องรวมถึงค่าบำรุงดูแลรักษารายปี และอายุการใช้งานของกล้องซึ่งมีระยะเวลาประมาณ 5 ปี โดยสามารถคำนวณ Cost Effectiveness Index ได้ที่ 40,218 บาท แสดงให้เห็นว่ากล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติแบบวัดเป็นช่วง มีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ค่อนข้างมาก ซึ่งหมายถึงการลดอุบัติเหตุ 1 ครั้งใช้เงินลงทุนเพียง 40,218 บาทเท่านั้น กำหนดข้อเสนอเชิงนโยบายจากผลการดำเนินการโครงการ คณะทำงานได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถนำผลการดำเนินโครงการไปต่อยอดในระดับนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นการเสนอแนะในเรื่องการกำหนดระเบียบและแนวทางปฏิบัติสำหรับการบังคับใช้กฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบและระยะการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับความเร็ว ประเภทของอุปกรณ์ การกำหนด tolerance limit ในการตรวจจับผู้กระทำผิด การกำหนดบทลงโทษ รวมถึงรูปแบบการสื่อสารต่อสาธารณะขณะที่มีการบังคับใช้กฎหมาย